สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะ วันนี้มีซีรีส์มาแนะนำให้ได้ดูกัน 6 เรื่อง ซึ่งรับรองว่าถูกใจกันแน่นอนค่ะ ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นผลงานการแสดงของพระเอกหนุ่มติงอวี่ซีนั่นเองค่ะ จะมีเรื่องไหนที่น่าติดตามและน่าดูกันบ้าง ก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มติงอวี่ซีนะคะ เขาเป็นนักแสดงชาวจีน เกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม คศ 1995 ปัจจุบันเขาอายุ 28 ปี ติงอวี่ซีเปิดตัวในฐานะนักแสดงครั้งแรก ในการรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง The Game of Asura ในปี 2018 และหลังจากนั้นเขาก็มีผลงานต่างๆ ออกมาให้ได้รับชมกันมากมายเลยสำหรับวันนี้นะคะแอดก็มีซีรีส์มาแนะนำให้ได้ดูกัน 6 เรื่องนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่แอดดูแล้วชอบมากๆเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ ตำนานแมวขาวแห่งศาลต้าลี เป็นซีรีส์แนวสอบสวน ย้อนยุค แฟนตาซีผจญภัย จำนวน 36 ตอน ออกอากาศทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยนะคะ เล่าเรื่องราวของหลี่ปิง รับบทโดยติงอวี่ซี รองหัวหน้าศาลต้าหลี่คนใหม่ ซึ่งเขาเข้ามาดำรงตำแหน่งก็เพียงเพราะว่าต้องการหาสาเหตุการตายของบิดาของเขา ซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการศาลต้าหลี่คนก่อน และหาสาเหตุการกลายร่างเป็นแมวของเขาทำให้เขาได้มาพัวพันกับคดีต่างๆ มากมาย ซึ่งในเรื่องนี้เราจะได้เห็นถึงมิตรภาพการสืบสวนคดี รวมไปถึงการไขคดีความต่างๆ ด้วยความสามารถพิเศษของลี่ปิง ที่มีสัมผัสพิเศษเหมือนแมว และยังสามารถแปลงร่างเป็นแมวได้ เขาจะสามารถไขคดีสุดแปลกและซับซ้อนได้หรือไม่ บทสรุปของเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องไปติดตามดูกันได้นะคะ เรื่องนี้ติงอวี่ซีเป็นแมวที่หล่อมากเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบทคนหรือว่าบทแมวก็เล่นได้น่ารักมากๆเลย ไปติดตามดูกันนะคะ มาต่อกันที่ซีรีส์เรื่องที่ 2 7 ชาติภพ 1 ปรารถนา เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกย้อนยุคเทพเซียนจำนวน 24 ตอน ออกอากาศทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีทั้งซับไทยและพากย์ไทยนะคะ เป็นเรื่องราวของเทพธิดาแห่งหอเย่วเล่าเสียงอิน และชูคง เทพบริวารของท่านเทพแห่งดวงดาวเมาเรือที่เข้าใจผิดกัน และก่อเรื่องจนทำให้คู่บุพเพบนโลกมนุษย์เกิดความวุ่นวาย องค์เง็กเซียนฮ่องเต้จึงรับสั่งให้ลงโทษทั้งสองคนให้ลงไปเกิดยังโลกมนุษย์ โดยทำโทษให้ทั้งสองมีวาสนารักต่อกันถึง 7 ชาติเรื่องราวต่างๆของทั้งสองคนจึงเริ่มขึ้น
ทำให้เรื่อง
ซึ่งการพบกันชาติแรกของทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นท่านเทพหมูป่ากับเซียนเสือน้อย ซึ่งตรงนี้จะสั้นมากนะคะ แต่ว่าทำ CG ออกมาได้น่ารักมากๆเลย มาต่อกันที่ชาติที่ 2 นะคะ ชาตินี้เสียงอินเซียนน้อยของเราไม่ได้ลบความทรงจำก่อนที่จะไปจุติบนโลกมนุษย์นะคะทำให้เธอได้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์ของท่านเทพชูคง ส่วนในชาติที่ 3 ก็เป็นถึงคิวของท่านเทพชูคงบ้างค่ะ ที่ไม่ยอมลบความทรงจำก่อนที่จะลงไปจุติ ในชาตินี้เป็นชาติของอาจารย์ชูคงกับอินเสียง เนื่องจากในชาตินี้นะคะพระเอกของเราไม่ได้ลบความทรงจำก่อนที่จะลงไปบนโลกมนุษย์ พอไปเจอกับนางเอกจึงทำให้เกิดความสับสน ว่าอันไหนคือนิสัยที่แท้จริงของตัวเอง และแยกแยะไม่ออกว่าความรู้สึกที่มีต่อนางเอกนั้น เป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นแค่เรื่องในโลกมนุษย์เท่านั้นสำหรับในชาติที่ 4 นะคะ ชาตินี้พระเอกกับนางเอกจะเกิดมาสลับร่างกัน ก็จะมีความตลกปนนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื้อเรื่องในชาติที่ 4 นี้ก็จะทำให้ทั้งสองได้รู้ความรู้สึกตัวเองมากขึ้น มีความผูกพันลึกซึ้งกันมากขึ้นค่ะ ทั้งคู่ก็ยังมีความทรงจำในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนชาติที่ 5-7 ใครอยากรู้ว่าจะสนุกแค่ไหนต้องไปติดตามกันนะคะ แอบบอกก่อนนะทุกคนว่าแต่ละชาติติงอวี่ซีของเราหล่อไม่แพ้กันเลยต่อกันที่ซีรีส์เรื่องที่ 3 คู่บุปผาเคียงฝัน เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกย้อนยุคจำนวน 30 ตอน รับชมได้ทั้งซับไทยและก็พากย์ไทยทางแอปพลิเคชัน WeTV นะคะ เป็นเรื่องราวของฮุยหยินที่มีชื่อเสียงโหดร้ายอันดับหนึ่งถูกกล่าวหาว่าใช้มีดแทงอนุได้กระโดดลงหน้าผาที่มีน้ำลึก เพื่อปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเธอไม่ได้ฆ่าเขา แต่พอฟื้นกลับขึ้นมาความทรงจำเรื่องราวในอดีตกลับหายไป และนิสัยก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เรื่องนี้นะคะ ติงอวี่ซีของเรารับบทเป็นนิ่งอี้เซียน รองอัครเสนาบดี และเป็นสามีของเนียซางอุย เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อนิ่งอี้เซียน เขาไม่รู้ว่าภรรยาของเขาเนียซางอุยมีฝาแฝด ซึ่งในวันที่พลัดตกหน้าผาทำให้เกิดการสลับร่างกันเกิดขึ้นทำให้เขาประหลาดใจว่าทำไมภรรยาของเขาจึงเปลี่ยนจากผู้หญิงที่โหดร้าย กลายเป็นหญิงที่มีจิตใจดี ขยันเก่งกาจและมีไหวพริบ รวมถึงมีความสามารถต่างๆอีกมากมาย แต่ทว่าเธอกลับความจำเสื่อม และยืนยันขอหย่ากับเขา แต่นิ่งอี้เซียนกลับเริ่มสนใจในตัวผู้หญิงคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวของพวกเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เธอจะรู้ตัวตนตัวเองหรือไม่ ไปติดตามรับชมกันต่อได้เลยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 4 ค่ะ เพลงรักใต้แสงจันทร์ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าเรื่องราวชีวิตจำนวน 24 ตอน มีทั้งพากย์ไทยและซับไทยออกอากาศทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ เรื่องนี้ติงอวี่ซีรับบทโจชวน นักเขียนปริศนาที่เพียงแค่ปล่อยผลงานออกมาก็เป็นที่จับตามอง หนังสือของเขาเป็นที่ถูกใจของสำนักพิมพ์หลาย ๆ ที่ รวมไปถึงเขาใฝ่ฝันที่จะขึ้นไปอยู่บนยอดพีระมิด และกลายเป็นตำนานของนักเขียนรุ่นใหม่ให้ได้ คาแรคเตอร์ของเขาจะมีความทะเยอทะยาน นิ่ง สุขุม รับมือยาก หัวรั้น และรักความยุติธรรม ประกบคู่กับหวีซูซิน รับบท ชูหลี สาวน้อยจบใหม่จากสาขาบริหารธุรกิจ ผู้มีความฝันอยากจะกลายเป็นบรรณาธิการมืออาชีพ ซึ่งคาแรคเตอร์หลักของเธอก็คือมีความมุ่งมั่นอดทน ใส่ซื่อชอบช่วยเหลือคนอื่น บอกเล่าเรื่องราวความรักของหนุ่มนักเขียนโจชวนกับชูลี สาวน้อยบรรณาธิการฝึกหัด ที่เธอเพิ่งจบการศึกษาจากสายบริหารธุรกิจมาใหม่ๆ แต่ด้วยความใฝ่ฝันที่อยากเป็นบรรณาธิการมืออาชีพ เธอจึงมุ่งหน้าเข้าสู่เซี่ยงไฮ้เพื่อรับการสัมภาษณ์กับสำนักพิมพ์ชื่อดังอย่างหยวนเย่วเธอมุ่งมั่นและตั้งใจว่าจะต้องเป็นที่นี้เท่านั้นที่จะทำให้เธอสานฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้ และเธอก็ได้เข้ามาทำงานที่นี่จนได้ แต่ทว่าเธอกลับได้รับมอบหมายงานหิน งานหนึ่ง ซึ่งก็คือให้เธอทำยังไงก็ได้ที่จะยอมให้โจ้ชวนนักเขียนหน้าใหม่ไฟแรงที่สุดในตอนนี้ ยอมรับข้อตกลงของสำนักพิมพ์ แล้วเซ็นสัญญาให้สำนักพิมพ์ได้ตีพิมพ์ผลงานเรื่องใหม่ของเขาให้ได้ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป เธอจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้เขามาเซ็นสัญญาได้หรือไม่ ต้องไปติดตามรับชมกันนะคะ เรื่องนี้พระเอกของเรามาในมาดของนักเขียนนะคะ ก็จะมีการใส่แว่นดูมาดเป็นแบบสุขุมนุ่มลึกแล้วก็หล่อมากๆเลยทุกคน ยิ่งประกบกับนางเอกตัวเล็กตัวน้อยในเรื่องนี้นะคะ ดูแล้วแบบดูละมุนดูน่ารัก ดูน่าติดตามมากๆเลย ไปดูกันนะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 5 ข้านี่แหละองค์หญิง 3 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าย้อนยุคจำนวน 24 ตอน มีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยทางแอปพลิเคชัน WeTV นะคะ เป็นเรื่องราวของเสินเสี่ยวเซียน นักเขียนสาวโสดที่เธอไม่เคยมีความรักเลยสักครั้ง เธอได้แต่งบทละครขึ้นมาเรื่องหนึ่ง แต่ทว่ากลับต้องพังลงพอนักแสดงหนุ่มสงสัยในผลงานละครของเธอ แต่แล้วเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเธอได้หลุดเข้ามาอยู่ในบทประพันธ์ของเธอที่เธอเขียนขึ้นมา และเธอได้กลายเป็นองค์หญิงสามซึ่งตัวละครในบทบาทนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง 3 ตอนก็ต้องถูกฆ่าตาย โดยองค์ชายหานซั่วรับบทโดยติงอวี่ซีแห่งแคว้นเป่ยเซี่ย เพื่อเอาชีวิตรอดเธอจึงจำเป็นต้องสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับเขา เรื่องราวต่างๆจึงเกิดขึ้น เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะพระเอกของเราติงอวี่ซีแสดงออกมาได้ดีมากๆ มีความรักองค์หญิงสามมาก ตามใจเก่ง เปเก่ง ยกหน้าที่สามีแห่งชาติให้เลย เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมต่อกันได้เลยนะคะ ต่อกันที่ซีรีส์เรื่องที่ 6 นะคะ คุณหมอขาซุปตามาแล้ว เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกสุดฟิน ที่เรื่องนี้นางเอกของเราเป็นสายรุกไม่เบา จำนวน 24 ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV นะคะ มีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของนักแสดงสาวจูจินเปย เธอปฏิเสธการแต่งงานที่ครอบครัวตกลงมั่นหมายไว้ให้ตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นเด็ก และเธอได้ประสบอุบัติเหตุในวันที่เธอหนีงานมั่นจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่เมื่อฟื้นขึ้นมากลับพบว่าหมอเจ้าของไข้โจซือวินรับบทโดยติงอวี่ซีที่แท้เป็นคู่หมั้นของเธอตั้งแต่ตอนยังเด็ก เธอกลับตกหลุมรักเข้าๆอย่างจัง หลังจากนั้นเธอก็ได้เริ่มปฏิบัติการรุกจีบพระเอกอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาสให้ได้พบกัน การแปลงโฉม การเปลี่ยนลุคตัวเองให้ดูสวยให้ดูดีขึ้น เรื่องนี้ติงอวี่ซีของเรามาในลุคคุณหมอนะคะ ก็จะดูหล่อเข้มขรึม สงสัยต้องไปรักษาโรคหัวใจซะแล้ว เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร คุณหมอของเราจะใจอ่อนให้กับดาราสาวไหม ก็ต้องไปติดตามรับชมกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลงานของติงอวี่ซี 6 เรื่องที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้ น่าดูทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ ไปติดตามกันได้นะสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะ กดที่หน้าช่องได้เลย บ๊ายบาย